ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะ
Okay.
ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Douluodaluสัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมารีวิว skill ใหม่ของตัวละครที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัวละครที่เป็นลูกรักของผมมากๆเลยนะครับผมก็คือเชียนเหรินเซียนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับผมแล้วก็สวยโคตรๆนะครับผมสำหรับผมคือแบบยอมใจมากๆนะผมสำหรับคนที่ทำโมเดลมาเนาะโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมา preview นะครับผมมาดูคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมและมันจะโกงแค่ไหนเนาะซึ่งส่วนตัวที่ผมอ่าน skill มานะครับผมแม่งโคตรโกงนะครับผมและโคตรขี้โกงมากๆด้วยนะฮะผม ซึ่งอย่างแรกเลยละกันนะครับผมตัวละครของเขานะครับผมอยู่สายค้อนเนาะก็จะใส่วงแหวนนะครับผมมีทั้งหมดสองแบบนะครับผมก็จะมีเสือแล้วก็ตัวละครแมงป่องนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดสองวงนี้เนาะซึ่งเราจะมาดูวงแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็คือเสือนะครับเชียนเหรินเซียนะครับผมสร้างความเสียหายนะครับผมสองระดับนะครับผม สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ เอ ที เค เป้าหมายเนาะและทุกครั้งนะครับผมที่โจมตีสองครั้งนะครับผมการเปิดตัวทักษะของครั้งต่อไปผมก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะและความเสียหายเพิ่มเติมก็จะเพิ่มด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมสูงสุดคือสามครั้งเลยทีเดียวเชียวซึ่งเข้าใจง่ายๆเลยละกันนะผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเกมละกันเนาะเพราะว่าผมพูดอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะซึ่งถ้าพูดแบบกระชับที่สุดนะครับผมก็เป็นการที่ตัวละครเฉลินเซียนะครับผมทุกๆในการใช้ skill สองครั้งของเขานะครับก็จะทำให้ skill ของเขาเบิ้ลได้เองนะครับผมโอเคไหมซึ่งตอนนี้เรามาดูนะครับผมในการนับ skill ของเขานะครับผมเริ่มใช้ครั้งแรกนะครับ โจมตีไปหนึ่ง สองเห็นไหมครับผมโจมตีแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับผมในการใช้ครั้งแรกเนาะแต่ถ้าเราใช้ถึงครั้งที่สามเมื่อไหร่นะครับผมเขาจะโจมตีเพิ่มเป็นสามครั้งนั่นเองนะฮะเข้าใจยังโอเคถ้าไม่เข้าใจใจให้เห็นภาพไปเลยละกันนะครับผมซึ่งนี่จะเป็นครั้งที่สองเขานะครับไปหนึ่ง สองนี่ก็โจมตีสองครั้งเหมือนเดิมนะครับมาครับผมสำหรับการใช้ skill ครั้งที่สามของเขานะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะไปครับผมหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับผมมันก็จะมีสามครั้งนั่นเองนะครับผมขึ้นมาเนาะซึ่งถ้าเขาใช้ skill นะผมครั้งที่ห้านะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสี่ครั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูให้ถึงครั้งที่ห้าเลยละกันนะฮะ ครั้งที่สี่ครับผมไป หนึ่ง สอง สามนะครับผมก็ยังเป็นสามอยู่นะครับผมโอเคผมถึงครั้งที่ห้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูครับผมครั้งที่ห้าจะเป็นยังไงนะฮะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับ skill ที่หนึ่งของเขานะครับผมเข้าใจไม่ยากเนาะต่อไปนะครับผมวงแหวนที่สองเขากันบ้างละกันนะครับผมอันนี้ตามที่ผมเข้าใจเลยนะทุกคนนะมันจะเป็นการที่เริ่มเกมมานะครับผมจะได้รับ buff นะครับผมมาสอง buff นะครับผมและถ้าอัพวงแหวนก็ได้ทั้งหมดสี่ buff เลยนะครับผมและแต่ละ buff นะผมก็จะเพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับและทุกๆการโดนโจมตีนะครับผมหรือการใช้ skill ของตัวละครเฉินหลุนเซียนะครับผมก็จะลบ buff ไปนะครับผมทำให้ buff เขาหักไปเรื่อยๆเองนะฮะซึ่งถ้า buff หมดมันจะเป็นการโจมตี skill หนึ่งได้แบบฟรีๆหรือเปล่านี่ผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเพราะว่านี้ผมก็แปลมาแล้วมันก็งงๆนิดนึงละกันนะครับผมและถ้าใครเข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะทุกคนนะอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เลยเนาะเพราะว่า skill นี้วงแหวนนี้ผมรู้สึกอ่านแล้วงงๆนะครับผมแต่เท่าที่ผมอ่านมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะต่อไปผมวงแหวนที่สามกันบ้างละกันนะครับผมเป็นการสร้างความเสียหายกับเป้าหมายนะครับผมและมีโอกาสนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับตัวเองหนึ่งลูกนะครับและถ้าเราอัพในผมมาถึง หนึ่งแสน ปีเมื่อไหร่นะครับผมก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่จะได้ลูกไฟฟรีๆหนึ่งลูกนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลย ต่อไปนะครับผมวงแหวนที่สี่กันบ้างละกันนะฮะก็จะเป็นการโจมตีสถานะหมู่เหมือนเดิมนะครับผมให้กับเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรมากซึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับผมที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็คือการที่ปล่อยอะไรสักอย่างครับผมเป็นการสร้างความเสียหายกับเป้าหมายนะครับสามครั้งนะครับและไอ้ที่เราปล่อยไปสามครั้งเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนั่นเองนะจ๊ะต่อไปนะครับผมวงแหวนฝั่งขวากันบ้างละกันนะครับผมก็ใส่เป็นแมงป่องนะครับผมวงแหวนแรกเลยละกันนะผมเป็นการโจมตีให้กับศัตรูทุกตัวละครเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมเช่นเดิมเช่นเคยนั่นเองนะจ๊ะและถ้ามีคนน้อยกว่าในสนามนะครับผมเก้าคนนะครับผมหรือ unit ที่ตายมากกว่าสองคนนะฮะจะเรียกดาบเทวดานะครับผมเพิ่มมาห้าดาบนะครับผมและใส่เป้าหมายไปนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยและแต่ละเล่มนะครับผมที่เขาปล่อยไปให้กับเป้าหมายนะครับผมก็ทำ damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะและความเสียหายนะครับผมของดาบเทวดานะครับผมจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูซ้ำๆมันเองนะฮะซึ่งพอเราใช้ skill เนี้ยมันจะมีแบบว่าดาบลงมาใส่หัวเป้าหมายนั่นเองนะครับผมเข้าใจไม่ยากนะทุกคนนะ skill นี้เนาะต่อไปนะครับผม skill ที่สองกันบ้างละกันนะครับผมก็เมื่อเริ่มเกมมานะครับผมตัวละครเชียร์หนนเชียนะครับผมก็จะได้ stack นะครับผมเพิ่มมาสอง stack นะครับผมและ stack อันนี้นะครับผมก็จะเพิ่มก็ต่อเมื่อตัวละครเชียร์หนนเซียนะครับผมใช้ skill นะครับก็จะเพิ่มหกแต้มรวมถึงนะครับถ้าเพื่อนเราใช้ skill นะครับผมก็จะเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับแต่ถ้าเรายิ่งอัพวงแหวนนะครับผมเมื่อเพื่อนเราใช้ skill นะครับผม stack นี้ก็จะเพิ่มเป็นสองแต้มแทนนะครับผมและ stack พวกนี้นะครับทำอะไรได้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับรวมถึงถ้า stack นี้นะครับผมถึง สามสิบห้า stack เมื่อไหร่นะครับผมก็จะเปลี่ยน stack อันนี้นะครับผมเป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับก็คือสถานะ run away ละกันนะครับผมซึ่ง run away อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่เพิ่ม critical นะครับผมเพิ่มความเสียหาย critical ด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับผมโอเคอะไรประมาณนั้นเนาะเข้าใจไม่ยากละกันนะครับผมสำหรับสถานะนี้เนาะต่อไปนะครับผม skill วงแหวนที่สามของแมงป่องกันบ้างละกันนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมเหมือนเดิมเนาะแต่ตัวละครตัวนี้นะครับผมเมื่อโจมตีเมื่อไหร่นะครับผมก็จะเพิ่มเกราะป้องกันนะครับผม เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับซึ่งเกราะป้องกันนี้นะครับผมจะอยู่ได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะทุกคนนะแล้วเรายิ่งอัพเมื่อไหร่นะครับผมดูดิเกราะจะเพิ่มขึ้นแบบ ห หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคือเกราะหนาโคตรๆนะทุกคนนะซึ่งการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วแหละวิดีโอนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมในการเพิ่ม stack อะไรพวกนี้มาเนาะต่อไปนะครับผม skill สุดท้ายของเขากันแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเกมละกันนะครับผมจะได้เห็นภาพไปในตัวเลยละกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะเพราะว่ามันอธิบายเยอะมากๆนะทุกคนนะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยผมใช้ลูกไฟแค่ลูกไฟเดียวนะครับผมมากางอาณาเขตกันเลยเฮ้ยเป็นการกางอาณาเขตมานะครับผมซึ่งอาณาเขตนี้นะครับผมก็จะนี่เลยผมได้รับ buff นี้มานะครับเป็นการที่เฉลินเซียนะครับได้พลังโจมตีมาทั้งหมดไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยและถ้าตัวละครเฉลินเซียนะครับผมโจมตี skill นะครับผมทั้งหมดสามครั้งขึ้นไปนะครับผมก็จะได้รับ buff เพิ่มเติมมาอีกซึ่งเดี๋ยวเราจะพาดูแล้วกันนะครับผมว่า buff นี้คืออะไรแล้วกันนะครับผมแต่เราขออนุญาตนะครับผมโจมตีเฉลินเซียครบสามครั้งอย่างที่เขาต้องการกันก่อนแล้วกันนะครับผมรอบแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปฟันไปครับผมรอบแรกมาปักกันไปหนึ่งรอบครับผมรอบที่สองกันต่อฮึชฟาดฟันกันไปต่อครับผมนี่แน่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 ฟันไปครับผมมาผมรอบสุดท้ายไปที่เรียบร้อย skill ไปเลยครับผมรอบที่สามนะครับผมพอเราใช้ครบสามรอบเมื่อไหร่นะครับผมนี่เลยเขาจะได้รับ buff นี้ขึ้นมานะครับซึ่ง buff นี้นะครับผมจะอยู่ได้ทั้งหมดสอง turn เลยนะครับผมก็จะเป็นการที่ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับ critical นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอ้โหเพิ่มมาเยอะโคตรๆนะครับผมเพิ่มมาได้โคตรสุดอะผมบอกเลยนะครับผม damage นี่คือแรงมากๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าไม่เห็นภาพนะครับผมจะอธิบายตัวละครเฉลินเซียได้โคตรยากนะครับนี่ขนาดเห็นภาพนะครับผมกล้าพูดเลยบางคนอาจจะงงอยู่ด้วยซ้ำนะครับผมแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถทักมาในไลน์ผมได้แล้วกันนะครับผมผมก็จะอธิบายให้อีกรอบนึงแล้วกันเนาะซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอการรีวิวตัวละครเฉลินเซียนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมและ skill มันซ้อนทับจนผมปวดหัวมากๆในการรีวิวนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้คืออัดเป็นชั่วโมงนะครับทุกคนอาจจะเห็นไม่กี่นาทีนะครับผมแต่ผมอัดเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับโอ้โหและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะผมคลิปวิดีโอนี้มีเพียงนี้เลยบ๊ายบายครับไปปิดฉากด้วย skill นี้เลยเฮ้ยเต้นระบำนางนอนอืมอืมโอ้โหเท่จริงๆนะครับผมและเจอกัน
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.